สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนพี่น้องมื้อนี้ก็ สาวนางอยู่บ้านพี่น้องบ่ได้ไปไสสาวนางบ่สบายพี่น้องมื้อนี้อยู่กับน้องโก้น้องลูกจันพี่น้อง <coughs> เป็นไข้เนาะพี่น้องเป็นไข้มา2-3มื้อแล้วพี่น้องไข้หวัดพี่น้องเจ็บคอขนาดเลย เจ็บคอแล้วก็ไอนำพี่น้องแล้วก็ เป็นหวัดเป็นน้ำมูกนำเนาะ คือไข้หวัดหั้นแหละพี่น้องไข้หวัดไข้ลงหวัดลงคอเนาะ ก็สิได้อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่า ชีวิต วิถีสาวนางแต่ละมื้ออยู่จั่งใดเนาะพี่น้องอยู่บ้านพี่น้องบ่ได้ไปไส <coughs> บ่สบายบ่ได้ออกไร่ออกนา
มื้อนี้ก็อยู่ในเฮือนบ่ได้ไปไส
หลาน้อยเด้สบายดียังลูก
ดี
สบายดีพี่น้อง
แล้ว
บักลาอยู่ไสมื้อนี้หา
แม่
บักลาบ่ได้ออกนาบ่ น้องลูกจันเด้
น้องลูกจันก็บ่ได้ออก
เป็นหยังล่ะลูก
อีแม่ไข้
แม่ไข้ อยู่เรือนเนาะพี่น้องมื้อนี้ ฝนก็ตกเบิดมื้อเบิดคืนเนาะมื้อนี้แต่เหมือน
อยู่เฮือนเบิดสองมื้อแล้
<coughs> เบือนสองมื้อแล้ว
ว
ไปพาพี่น้องย่างเลาะเล่นเบิ่งแถวเรือนลูกจัน
ป้า
สิไปไสน่ะลูกว้ายดึงขึ้นส่งค่ะดึงขึ้น ดึงขึ้น
จ้ะ
นี่ ใช้เรือนลูกจันมีต้นอิหยังแน่ลูก
มีต้นกกขาม
ไปพาไปย่างเบิ่งเบิ่ง
ไป
เรือนแม่ใหญ่ลูกจันนี่กกอิหยังอันนี้หูบ่นี่ นี่ต้นบางใหญ่นี่กกอิหยังไอ้ นี่กกแต่พี่น้องแต่ สมัยใดๆจะเป็นจักปีเลยพี่น้องกกแต่มีหมากนำได้พี่น้อง
นั่นก็กกมะม่วง
นี่ กกมักแต่พี่น้อง
อันนั้นกกมะม่วง
นี่ค่ะ ใส่มีต้นอิหยังแน่ ใส่กกขามจ้ะ
กกขาม กกขามกกกอิ๋ว
ไปย่างไปเบิ่งไป
แม่เอ้ยกกขามกกกอิ๋ว
บริเวณเฮือนเนาะ อัปเดตเฮือนอัปเดตบ้านนำพี่น้อง อัปเดตเฮือนแม่ใหญ่น้องลูกจัน น้องลูกจันยังบ่มีเฮือนเลยนี่บ่กกขามบ่ยำโชว์เบิ่ง
แม่เอ้ย เอาแม่เอ้ยเอาแม่เอ้ย
เจ้าก็สิเอาคือกัน อุ้ย
มันคมแต่ละเปลือกมัน บ่แม่
กินเจ็บท้องอ่ะ พอเด้อ เอายำโชว์เบิ่งยำโชว์เบิ่ง แซ่บบ่ เฮ้ยมึงเฮ็ดพุ่นน่ะ แหน่แซ่บว่าแซ่บคือทุยทิมล่ะ
แม่เอ้ยมักใหญ่แม่มักใหญ่
พอแล้วพอแล้วเจ็บท้องอันนั้นมาเก่ามัน
มักใหญ่ พี่น้องเขาเกินชอบบ้าง
เบิ่งกินก็เป็นตาแซ่บแท้เนาะ ไปไสน่ะ <coughs> ใส่ต้นมะม่วงเด้ย่างไปเบิ่งเด้
ส่งมะม่วง
ใส่ต้นมะม่วงไปเบิ่งกกมะม่วงลูก
ได้
นี่นะพี่น้อง นี่คือเฮือนของสาวนางเฮือนพ่อเฮือนแม่สาวนางสาวนางยังบ่มีเฮือน บ่มีหยังเลยพี่น้อง สาวนางยังอาศัยพ่อแม่อยู่ยังอาศัยแม่อยู่พ่อสาวนางก็ เสียไปแล้วเนาะพี่น้อง สาวนางเหลือแต่แม่อ้ายเอื้อยน้องนี่แหละ <coughs> นี่ห้องน้ำเนาะพี่น้อง ห้องหนึ่งบ่ได้ใส่พี่น้อง นี่ห้องนี้ใส่ มามาพี่มาเบิ่งพี่มาเบิ่ง อีหลาเลี้ยงหยังอีหลาเลี้ยงหมูนำลูก อ๋อหมูอีหลาบ่นี่ หึ
มันอยากนี่นะแม่
นี่พี่น้อง หมูน้องลูกจันเลี้ยงกับแม่ใหญ่ หึ อีหลาเกลือมันอยู่บ่ล่ะ
บ่
แฮ่ คือว่าสันล่ะ เลี้ยงหมูจังได๋บ่ได้เกลือมันสิใหญ่บ่ล่ะ ฮะ เกลือบ่เป็นฮะสำเกลือหมูฮะ
เป็น
แฮะ เกลือจักเทื่อล่ะเจ้าเกลือ
เพื่อทำเตือทำเทียแล้ว
เกลือสองสามเทื่อเองโอ้ย ใช้ต้นมะม่วงจ้ะ
ด้านแม่
นี่บ่ นี่พี่น้องต้นมะม่วง เล่นนี่ยังลูกอ่ะนะ
ฮะ
เล่นนี่ยังอ่ะนะ
กินดิ้นลินเฮ็ดไอติม
เฮ็ดไอติม <laughs> เวลาบ่อยากบ่ไอติมน้ำเอื่อย ฮะ อ่ะนั่งลงเล่นไอติมน้ำเอื่อยไหม
นี่ได้แล้วอันหนึ่ง ไอติมไหน
นี่ เออ ผู้ใดเคยเล่นบ้างเนาะพี่น้องตอนยังน้อย พุ่น พุ่นสาวสิไปใส่อ่ะนะ สาวสิไปสอนเอ้ยสอนน้ำเสกกะลายเนาะ เพิ่น
อู้ได้ไอติมมาแล้ว ได้ไอติมแล้วพี่น้อง
ใครแน่
ไอติม กินมาละอ่ะอ่ะ กินแหละเออหมดแดง แม่เอ้ยหมดแดง
แห่บ่แดงก็ถอยออกติพูนพะน้องไปเล่นอยู่เดินพุ่นลูก
ไอ้น้อยหมดแดงไป
ไปเล่นน้ำเอื่อยอยู่เดินพุ่นลูกไปเล่นไม่เสียวกับเอื่อยไป คิดฮอดสมัยน้อยๆยังน้อยเนาะพี่น้อง ไหลเดียงสาคือเพิ่นว่า
ไก่ไอติมอีกแล้ว
ย้อนวัยไปเป็นตอนเด็กน้อยเนาะพี่น้อง บ่ ຕ້ອງຄິດຫຍັງຫຼາຍ ສະໜຸກສະໜານຕາມພາສາເດັກນ້ອຍ ຫຼິ້ນຕາມມີຕາມເກີດເນາະພີ່ນ້ອງ. ໃຫຍ່ແລ້ວມີແຕ່ເລື່ອງ ມີແຕ່ບັນຫານະພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ພາລະ.
ກິນໄອຕິມ ເອົາກິນ ເຮັດໄອຕິມ
ຫຼິ້ນນ້ຳຝົນພີ່ນ້ອງ ເປື້ອນເດ້ລະ ຂຶ້ນມາຫຼິ້ນຢູ່ເທິງພີ້ເລັວໆ ພຸ້ນ ພານ້ອງໄປຫຼິ້ນຢູ່ໝ່ອງຫຍ້າພຸ້ນລູກ.
ອຸ້ຍ ໃນໄອຕິມວົງກົມແມ່.
ເຮີ້ຍ ແມ່ຊິເດັດໃບໄມ້ໃຫ້.
ໃນໄອຕິມວົງກົມແມ່.
ຜູ້ໃດເຄີຍຫຼິ້ນຄືນ້ອງລູກຈັນບ້າງເນາະ?
ໄອຕິມວົງກົມ ເລັວ ອຸ້ຍ.
ພຸ້ນ ພານ້ອງໄປນັ່ງຫຼິ້ນຢູ່ໝ່ອງພຸ້ນ ພຸ້ນ ມັນມີໝ່ອງນັ່ງ. ເອົາເລັວ ບັກຫຼ້າຫຼິ້ນຫຍັງລູກ? ຫື? ຫຼິ້ນຫຍັງເຈົ້າ? ຫຼິ້ນຂາຍຫຍັງ? ຫຼິ້ນຂາຍຂອງເລັວ. ເດັດເອົາໃບໄມ້ຫຼິ້ນຂາຍຂອງເລັວ ລູກຈັນມາ. ພີ້ມານັ່ງພີ້ມາ. ນີ້ ນີ້ມານັ່ງຢູ່ນີ້ ນີ້ມາເລັວໆ. ນີ້ນັ່ງຢູ່ນີ້. ເອີ ໃຫ້ນ້ອງນັ່ງນຳ. ຫຼິ້ນຂາຍຂອງເລັວ ໃຜຊິຂາຍ ໃຜຊິຊື້ ໃຜຊິເປັນລູກຄ້າ ໃຜຊິເປັນແມ່ຄ້າ? ຫື?
ອີແມ່ເປັນແມ່ຄ້າ.
ບໍ່ລະ ບັກຫຼ້າເດ້ ບັກຫຼ້າຊິຊື້ໄອຕິມນຳເອື້ອຍບໍ່? ເອີ ຕຽມຊື້ຕິລະ ຊື້ຕິ ຊື້ໄອຕິມແດ່ ຊື້ນຳເອື້ອຍຈັນຫະ. ເອີ ເອື້ອຍຈັນຊື້ໄອຕິມແດ່.
ເອີ ຊື້ໄອຕິມເນາະ. ໄອຕິມແມ່ນບໍ່?
<laughs>
ເອີ ໄອຕິມ.
ເອົາເງິນນີ້ອະ ເອົາເງິນນີ້ ເອົາເງິນໄວ້ຊື້ນຳເອື້ອຍເດີ. ເອົາເງິນໄວ້ຊື້ໄອຕິມນຳເອື້ອຍຈັນເດີ.
ກິນກັນເດີ.
ເອີ ເອື້ອຍຈັນເຮັດໄອຕິມ ເອື້ອຍຈັນເອີຍ ເຮັດໄອຕິມໄວໆແດ່ ບັກຫຼ້າຊິຊື້ໄອຕິມແລ້ວ.
ກິນແລ້ວ. ໄອຕິມແລ້ວ.
ຕິມແລ້ວ. ເບິ່ງຊົງກໍໄດ້ ດຶງຂຶ້ນໄດ້ຕິຊົງຫະ.
ດີມາ ເອົາເງິນມາໃຫ້ເອື້ອຍແດ່. ເອົາໂຍດ ເອົາໄປຊື້ເດີ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ບໍລິເວນເຮືອນສາວນາງກະຊິປະມານນີ້ນະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກໍຫ້ອງນ້ຳ ນີ້ກະຫຼັງ ມານີ້ກະແມ່ນພີ່ນ້ອງ ນີ້ ອັນນີ້ກະແມ່ນພີ່ນ້ອງ ບໍລິເວນຫຼັງບ້ານ ທາງອອກນາສາວນາງເນາະພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກະມານີ້ກະສວນແມ່ເຮັດແຕ່ກ່ອນ ລົກໄກ່ພີ່ນ້ອງ. ກະມານີ້ ກະຊິປະມານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ.
ງຽບຂະໜາດພີ່ນ້ອງ ຢູ່ບ້ານກໍໄດ້ ເພາະວ່າເຂົາອອກໄຮ່ອອກນາເບິດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເຂົານອນໄຮ່ນອນນາເບິດແລ້ວ ລູກກໍຊິບໍ່ມີຜູ້ຫຼິ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ ຊິເຫຼືອກໍບໍ່ກີ່ຫຼັງຄາເຮືອນ ມີແຕ່ຄົນເຖົ້າເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ນ້ອງລູກຈັນກັບນ້ອງໂກ້ກໍບໍ່ໄດ້ອອກນາສອງມື້ສາມມື້ແລ້ວ.
ເອົ້າ กินแม่งยังอีก ดาว ฮะ ดาว กินข้าว
ກິນເຂົ້າ ໂອ້ ຊິໄດ້ກິນເຂົ້າກັບຫຍັງເດ ຮະ? ເຮັດໃຫ້ນ້ອງກິນແດ່ ໄຂ່ຈຽວ ເຮັດໄຂ່ຈຽວໃຫ້ນ້ອງເບິ່ງ ເຮັດໄຂ່ຈຽວໃຫ້ນ້ອງເບິ່ງ.
ນີ້ໄຂ່ຈຽວ ໄຂ່ຈຽວ ອັນນີ້ໄຂ່ຈຽວ.
ບັກຫຼ້າມັກກິນຫຍັງເດ ບັກຫຼ້າຫະ?
ນີ້ໄຂ່ຈຽວ ເອົາກິນ ຂ້າວ ສຽບອັນນີ້ໃສ່ກ່ອນ.
ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຊີວິດນ້ອງລູກຈັນກັບນ້ອງໂກ້ແຕ່ລະມື້ກໍໄດ້
ກິນ
ຢູ່ໄປຕາມດິນຕາມຫຍ້ານີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຫາແນວຊິກິນກໍບໍ່ມີເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ແມ່ກໍບໍ່ໄດ້ໄປຫາຫຍັງ ແຖມບໍ່ສະບາຍແນວນີ້ອີກພີ່ນ້ອງ ແຖມແຫ້ງແລ້ງນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຝົນເພິ່ງຕົກບໍ່ກີ່ມື້ນີ້ເອງ ສອງມື້ສາມມື້ນີ້. ທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາກໍຄືຄລິບທີ່ຜ່ານມາແຫຼະ สาวนางถ่ายໃຫ້ເບິ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ ກ້ອນຂີ້ໄຖກໍຍັງຂາວເລີຍ ຫາຫຍັງຊິກິນກໍບໍ່ມີ.
ກິນແມ່ນຫຍັງອີກ?
ມື້ເຊົ້ານີ້ກະແມ່ປ້າຄົນຂ້າງເຮືອນເນາະ ເພິ່ນເອົາປາມາໃຫ້ພີ່ນ້ອງ.
ກິນແມ່ງຫຍັງເລີຍ
ເພິ່ນສົງສານຢູ່ກັບລູກ
ກິນໄຂ່
สาวนางก็อยู่กับลูกสອງຄົນເນາະພີ່ນ້ອງ ຖ້າແມ່ກໍອອກນາ ລຸງຄຳກໍອອກນາເນາະພີ່ນ້ອງ สาวนางก็เป็นไข้อยู่กับลูกสองคน ເພິ່ນເຫັນວ່າບໍ່ມີໃຜຊອກໃຜຫາ ແລ້ວເພິ່ນໄດ້ປາເນາະພີ່ນ້ອງ ເพิ่นໄປຊ່ອນປາ ເພິ່ນກະອີ່ຕົນເນາະ ເພິ່ນກໍເລີຍເອົາມາໃຫ້ ເພິ່ນວ່າກຳພ້າ ໂອ້ຍ ອີ່ຕົນເດ້ເພິ່ນນະ ກຳພ້າພໍ່ກໍບໍ່ມີຫາໃຫ້ກິນ ແຖມມາເຈັບມາໄຂ້ອີກເພິ່ນວ່າ ເພິ່ນກໍເລີຍເອົາມາໃຫ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກໍໄດ້ປາ ປາຊິວແດ່ ປາຂາວແດ່ພີ່ນ້ອງ สาวนางก็ເຮັດສູ່ລູກກິນ.
ປາຊິມອນເນາະ.
ຜູ້ໃດເຄີຍຫຼິ້ນຄືນ້ອງລູກຈັນບ້າງເນາະພີ່ນ້ອງ ຕອນສະໄໝຍັງນ້ອຍ ຍ້ອນໄວພີ່ນ້ອງ ຍ້ອນໄວເດັກພີ່ນ້ອງ <laughs> ຫຼິ້ນດິນເນາະ สาวนางก็เคยเล่นพี่น้อง เล่นหาบเนาะพี่น้อง ມັນມື່ນລູກ.
ເບິ່ງເດີພີ່ນ້ອງ.
<laughs> ໃຫ້ນ້ອງຫຼິ້ນນຳຕິລະ.
ລອງເລ່ນ.
ມາ ອີແມ່ຊິພາບັກຫຼ້າຕິ ໄປລູກຈັນໄປກ່ອນ.
ລູກຈັນນະ.
ເຢັດ ຄາບ ເຢັດ ຄາບ ເຢັດ ຄາບ ຫັນໜ້າ ຫັນໜ້າມາທາງນີ້ ໂອ້ຍ ໝົດ ເຢັດ ຄາບ ເຢັດຂານີ້ຕິລະ ເຢັດ ຄາບ ເຢັດ ອອກ ວ້າຍ ເຕະໃສ່ເອື້ອຍຈັນຕິລູກ ໂຍນໃຫ້ເອື້ອຍ ໂຍນໃຫ້ເອື້ອຍ. ເຕະມາ ເຕະມາເລັວ ເຕະມາ ເຕະມາ <laughs> ຊິໄປໃສ <laughs> ມາເຕະໃຫ້ເອື້ອຍເລັວໆ ເລັວໆ ເລັວໆ ພີ້ມາຫຼິ້ນພີ້ລູກ. ມາ ມາເຕະພີ້ ມາເລັວໆ ວາງລົງຕິລະ. ເຕະຄ່ອຍໆຕິລະ ເອີ ນີ້. <laughs> ນີ້ ໃຫ້ນ້ອງເລີຍຕິລະ. ນີ້ ເອົາ ໂຍນຂຶ້ນມາເດີ່ນພີ້ ມາເດີ່ນພີ້ ເອົາມາເດີ່ນພີ້.
ມາເດີ່ນ.
ແຮ່ ຢ່າເຕະຕິກ້ອນຫີນ ເອົາຂຶ້ນມາ. ນີ້ ແນ່ ລົ້ມ ເອົາ ລຸກ ລຸກ ນັກຟຸດບອນບໍ່ເຈັບ <laughs> ຄົນເກັ່ງບໍ່ເຈັບ ຄ່ອຍຕິລະ ເພິ່ນຊິໄປເຮັດນ້ອງແຮງແທ້ລະ. ເອົາ ໄປຈັບມາກ່ອນ ຈັບມາກ່ອນ ຈັບມາເດີ່ນພີ້ ຈັບມາເດີ່ນພີ້. ເຕະຄ່ອຍໆຕິລະລູກ.
ເຕະໃຫ້ນ້ອງຕິລະ ຊິເຕະໄປທາງໃດລະ?
ເຮີ້ຍ ກະໄດ້ໝາກບານມັນເຕະ ມັນເຕະແນວນີ້ເນາະ ເຕະກັບໃຫ້
ນີ້ ນີ້
ແມ່ ກະລອງຢູ່ນຳເຈົ້າເດີແມ່.
ປູນ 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 ເຕະໄປເດີ່ນພຸ້ນໄປ. ເອີ ງານເປື້ອນ ເຕະເດີ່ນຫຍ້າພຸ້ນ ເອີ ໄປ ໄປຫຍາດເອົາ ຫຍາດເອົາ. <laughs> ລູກຈັນຢ່າຊຸກນ້ອງໄດ໋ລູກ ໃຫ້ນ້ອງເຕະນຳແດ່. ວາງລົງຕິລະພຸ້ນ ເຕະໃສ່ເອື້ອຍ ເຕະໃສ່ເອື້ອຍພຸ້ນ.
ແມ່ເອີຍ ແມ່ເອີຍ. ອັນນີ້ເປັນກະໂຫຼງນະແມ່.
ບໍ່ ພຸ້ນ ກະບໍ່
ໄມ່ໃຊ່ກະໂຫຼງ.
ມາເຕະມາພີ້ ຍາໜ້ອຍໄປເອົາ. ເຕະມາພີ້ລູກ ເຕະມາພີ້ ໄປເອົາແມ່ລູກຈັນ ນ້ຳປັກມັນຍັງວະ. ເມື່ອຍລະບໍ່ ນັກຟຸດບອນບໍ່? ບັກຫຼ້າບໍ່ຊິເປັນທີມຊາດບໍ່? ທີມຊາດລາວບໍ່?
ຂ້ອຍເປັນທີມຫຍັງແມ່?
ເອີ ໄປເອົາມາ ໄປເອົາມາລູກ.
ຂ້ອຍເປັນທີມຫຍັງ?
ເອີ ທີມ ຫັ້ນອີຫຍັງຫັ້ນ ນ້ຳໃນມືນ້ອງຫັ້ນ.
ໂອ້ ຂີ້ແມ່.
ໄປເອົາມາລູກບອນຫັ້ນ. ນີ້ ເຕະກັບນ້ອງ ເອີ ເຕະຢູ່ມາເດີ່ນຫຍ້າພີ້ ຢ່າຊິເຕະໄປໃກ້ມັນ ນ້ຳ. ເອົາແມ່ຫຼ້າ ເອົາແມ່ ເຕະລະແມ່ ເຕະໃສ່ເອື້ອຍ ເຕະໃສ່ເອື້ອຍ ແນ່ ເຕະໄປໃສອັນນັ້ນ ເຕະໃສ່ເອື້ອຍຈັນຕິລະ. ຢ່າຍານ້ອງ.
ເອົາເລີຍແມ່ລະ ແມ່ເຕະ
<laughs> ໂອ້ ແລ່ນດີເອີຍ. ນ້ຳເດີ ນ້ຳເດີ.
ນ້ຳອອກ ອອກໄປກ່ອນ ເອີ ຊິເອົາໃຫ້ ໄປ ນ້ຳ ເຕະເຂົ້າກະໂຫຼງບາດນີ້.
ເຢ້ ເອື້ອຍຈັນເຂົ້າແລ້ວ ຕົບມື ຕົບມື ຕົບມື. <laughs> ມາໃຫ້ບັກຫຼ້າເຕະອອກມາບັດນີ້. ເຕະເຂົ້າເບິ່ງ ເຕະເຂົ້າເບິ່ງ ໃຫ້ນ້ອງເຕະເຂົ້າເບິ່ງ. ເຢ້ ຕົບມື ຕົບມື ຕົບມື. <laughs> ມັກຂະໜາດເນາະພີ່ນ້ອງ ມັກ ນ້ອງໂກ້ເພິ່ນມັກເຕະບານພີ່ນ້ອງ.
ພຸ້ນ ພຸ້ນ <laughs> ມາ ມາ ມາເດີນຫຍ້າອີກ ມາເລັວໆ ເອົາ ແລ່ນ ແລ່ນ ພຸ້ນ ເຕະກະເບື່ອຍ ລັດ ລັດ ເອົາ ໃສ່ ແນ່ ລົ້ມອີກແລ້ວ ນັກຟຸດບອນນີ້ ເອົາ ລຸກ ລົ້ມແລ້ວລຸກ ເຕະອອກມານອກ ເຕະອອກມານອກ ໝົດຫຼາຍແຖວນະຫັ້ນ ອອກມານອກ ປະໃຫ້ນ້ອງເຕະໄດ້ຕິລະ. ຫຼິ້ນນ້ຳຕອນນີ້ລະ ໂອ້ຍ ຈ້າ
จ้า ກະຊິໄດ້ປິດຄລິບພຽງເທົ່ານີ້ ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ນ້ອງລູກຈັນແດ່ເດີ.
ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເຮົາສາມຄົນແມ່ລູກເດີພີ່ນ້ອງ ບາຍບາຍ.
ໄປພໍ້ກັນຄລິບໜ້າ.
ບາຍບາຍແມ່ລູກ ບາຍບາຍ ບາຍເລັວ ໂກ້ ບາຍບາຍເລັວ ຈຸບໆນຳ ຈຸບນຳ.